สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในช่วงเย็นแล้วก็จะนำผ้าไหมสวยๆ งานวันนี้เป็นงานที่สวยมากๆค่ะ เป็นงานชั้นครูนะคะ เป็นลายโฮลสวยมากๆค่ะ งานชั้นครูเป็นงานที่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยนะคะ แล้วก็ทอสอดริมแบบโบราณด้วยนะคะ เป็นงานเชิงช้างนะคะ ลายโฮลสวยมากๆเลยนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่มีความประณีตจริงๆ ถ้างานชั้นครูนั้นจะต้องเป็นงานที่ประณีตนะคะ ระดับชั้นครูทอ งดงามอลังการงานสร้างนะคะ เป็นผ้าลายโฮลเชิงช้างนะคะ งานจริงยิ่งสวยนะคะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ งานชั้นครูสำหรับราคานั้น 4,990 บาทนะคะ มาก็ประมาณ 4,000 กว่าอยู่แล้วนะคะ งานที่มีความประณีตสุดยอดอลังการงานสร้างจริงๆ สวยงามมากๆค่ะ งานชิ้นนี้นะคะ รายละเอียดของชิ้นต่อไปนะคะ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานหกตะกอ ย้อมด้วยสีธรรมชาติจากครั่งนะคะ แล้วก็จะมีเขด้วย ออกมาสวยละมุนมากๆเลยนะคะ งานจริงยิ่งสวยนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานย้อมจากสีธรรมชาตินะคะ ราคาก็ 4,390 บาทส่งฟรีนะคะ เป็นลายพุ่มข้าวบินค่ะ งานที่มีความประณีตเช่นกันนะคะ การย้อมสีธรรมชาติยากมากค่ะ กว่าจะย้อมได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นสีที่งดงามแบบนี้ ก็ต้องใช้ความสามารถจริงๆนะคะ ย้อมหลายครั้งตั้งแต่การมัดลาย มัดย้อม มัดย้อม แล้วก็ทอด้วยความประณีตค่ะ ออกมาให้เราได้สวมใส่นะคะ ทรงคุณค่าจริงๆสำหรับสีธรรมชาติ ยิ่งใช้ยิ่งนิ่มพริ้วนะคะ เจอแดดก็จะมีออร่าสวยจับเลยนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็สีไม่ตกด้วย คุณภาพนั้นยอดเยี่ยมนะคะสำหรับที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สีสวยละมุนมากสำหรับสีธรรมชาตินะคะ มาดูรายละเอียดชิ้นต่อไป งานชิ้นนี้ก็เป็นงานชั้นครูนะคะ เป็นลายใบโพธิ์สวยมากๆค่ะ ให้ดูเชิงบนเชิงล่างนะคะ แล้วก็ดูหน้านางเป๊ะมากค่ะ เหมือนใช้ไม้บรรทัดในการวัดเลยนะคะ ในการทอแล้วก็สีสวยมาก ราคาไม่แพงนะคะ งานชั้นครู บอกได้เลยว่างานชิ้นนี้สวยมากๆค่ะ งานเรียกว่าลายใบโพธิ์นะคะ แค่หน้านางนั้นก็อาจสยบแล้วนะคะ แล้วก็มีเชิงบนล่างคู่ เป็นงานตีกรอบ ราคา 4,390 บาท ไม่แพงนะคะ งานสวยมากๆ บนท้องผ้าเป็นสีฟ้านะคะ งดงามจริงๆนะคะ มีเงินก็ซื้อเก็บได้เลยนะคะ งานชิ้นนี้ถูกตาถูกใจมากค่ะ งดงามจริงๆนะคะ งานชั้นครูด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะ สนใจชิ้นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้ คลิปนี้งานชั้นครูนะคะ สวยมากมายเลย